มีหนุ่มต่างชาติจะส่งกระเป๋าเดินทางที่มีของใช้ส่วนตัวของเขานะคะ ให้มาให้เราที่เมืองไทยนะคะ แล้วเขาจะใช่สแกมเมอร์หรือว่าพวกหลอกลวงจริงไหมนะคะ แล้วก็ถ้ากระเป๋าเดินทางมาที่ที่อยู่ของเราที่เมืองไทยจะเป็นอันตรายไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้มี่จะมาตอบคำถามแล้วก็มาพูดคุยเรื่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็มากลับมานั่งพูดคุยทักทายทำคลิปนั่งพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่มี่กลับไปที่ประเทศไทยไปเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ วันนี้ก็ได้มานั่งอัดคลิปพูดคุยกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็มีมาตอบคำถามนะคะ ถึงพี่ๆเพื่อนๆที่ถามมี่เข้ามาถึงเรื่องของมีหนุ่มต่างชาตินะคะ จะส่งกระเป๋าเดินทางที่เป็นของใช้ส่วนตัวของเขามาให้เราที่เมืองไทย จะใช่สแกมเมอร์ไหม แล้วก็จะเป็นอันตรายหรือเปล่าจะรับได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยเรื่องนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค ด้วยนะคะ ค่ะ มีก็อยากจะออกตัวนะคะ จริงๆสิ่งที่มี่พูดอาจจะไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าก็เผื่อจะเป็นประโยชน์ได้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้บ้างนะคะ มี่ขอแบ่งเป็น สาม กรณีเลยแล้วกันนะคะ ในกรณีที่ฝรั่งจะส่งกระเป๋าเดินทางมาให้เราก่อนนะคะ มี่ขออย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าฝรั่งคนนั้นหรือว่าหนุ่มต่างชาติพูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ ได้ไม่นาน อยู่ๆ จะมาที่เมืองไทยแล้วจะบอกว่าจะส่งกระเป๋าเดินทางมาให้เราก่อนนะคะ โดยที่เราไม่ได้คุยกับเขาอย่างเป็นจริงเป็นจังถึงแพลนที่จะมาเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ไม่เคยที่จะพูดคุยกันนานพอสมควรนะคะ แบบว่าไม่แชทกันไม่นาน แล้วอยู่ๆจะมาหาเราโดยที่จะส่งกระเป๋ามาให้เราก่อนนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ตระหนักไว้เลยนะคะ บอกเขาไปเลยว่าอย่าส่งกระเป๋าเดินทางโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่มั่นใจเขาเนาะ แต่ว่าเป็นการแชทแบบได้ไม่นานนะคะ แล้วอยู่ๆจะมาส่งกระเป๋ามาให้เรา เราก็ไม่รู้ว่ากระเป๋าของเขามีอะไรบ้างนะคะ มันก็เป็นการไม่ปลอดภัย หรือว่าอาจจะไม่ใช่ฝรั่งจริงก็ได้อาจจะเป็นพวกสแกมเมอร์นะคะ มี่ก็ไม่อยากจะให้ปักใจเชื่อนะคะว่าการที่คุยกันได้ไม่นานแล้วอยู่ๆเขาจะส่งกระเป๋าเดินทางมาให้เราก่อนนะคะ ก็อยากจะให้เขานำติดตัวมาจะดีกว่านะคะ ค่ะ แล้วก็มาอย่างที่สองเลยนะคะ ก็เป็นฝรั่งที่คุยกับเราได้นานพอสมควรแบบว่าแชทวิดีโอคอลคุยกับเรานะคะ แล้วก็เรารู้จักนิสัยใจคอของเขา แล้วเขาบอกว่าเขาจะส่งกระเป๋าเดินทางมาให้เราก่อน แต่ตัวเขาต้องเดินทางมาที่เมืองไทยแล้วนะคะ คือหมายถึงว่าเขาเดินทางที่เมืองไทยมาถึงที่เมืองไทยแล้ว แต่น้ำหนักกระเป๋าของเขาเกิน เพราะว่าสายการบินต่างประเทศจะโหลดน้ำหนักกระเป๋าได้ไม่เกินอาจจะเกิน สามสิบ กิโลได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโล ถ้าเขาจ่ายค่าน้ำหนักกระเป๋านะคะ เขาเดินทางมาที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็สายการบินในเมืองไทย ก็น้ำหนักกระเป๋าก็ ยี่สิบ กิโลนะคะ เขาอาจจะไม่ได้จ่ายค่าส่วนเกินของกระเป๋า น้ำหนักกระเป๋าที่สายการบินไทยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาอาจจะต้องส่งพัสดุกระเป๋าเดินทางที่ airport นะคะ มาให้เราที่เมืองไทยที่ที่อยู่ที่บ้านของเรานะคะ อันนั้นก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะ แต่ตัวเขาต้องอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดตัวเขาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว แล้วกระเป๋าของเขาเดินทางมาถึงเราก่อน มาถึงเรามาคอยเขาเป็นอาทิตย์ แต่ตัวเขายังไม่มาที่บ้านเราเลย ไม่ไม่มาหาเราเลย อันนี้ก็ตีไว้เลยนะคะ เขาอาจจะส่งกระเป๋าส่วนเกินมาให้เราก่อน แต่ตัวเขาอาจจะไปเที่ยวที่อื่นนะคะ อาจจะไปลันลาไปหาสาวๆคนอื่น หรือว่าอาจจะไปเที่ยวที่อื่นก่อนนะคะก็ถึงจะได้มาหาเราอันนะ อันนั้นนี่สาวไทยก็ต้องคิดเผื่อไว้เลยนะคะ ว่าเราจะเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะไปลันลาที่อื่นก่อน แล้วก็ส่งกระเป๋าส่วนเกินที่เขาจะใช้จ่าย เออจะใช้ในชีวิตประจำวันกับเรามาให้เราก่อน อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็มาอย่างสุดท้ายเลยนะคะ อย่างสุดท้ายก็อาจจะเป็นไปได้ในลักษณะที่ว่า ฝรั่งนะคะเดินทางมาหาเราแล้วนะคะ แล้วก็ส่งกระเป๋าเกินในส่วนของพวกอ่าอ่าพวกสินค้าพวกประเภทแบบว่าของฝากอะไรมาให้เราก่อนเพื่อมาเซอร์ไพรส์อันนี้ก็เราก็ไม่ต้องไปเสียภาษีอะไร เพราะว่าเขานำเข้ามาเองกับเขานะคะเขาถือมาแล้วเขาก็ส่งมาให้เราที่เมืองไทยที่อยู่ก็จะเป็นที่อยู่ที่ airport นะคะ แล้วก็ส่งมาให้เราที่เมืองไทย อันนี้เราก็ไม่ต้องไปเสียภาษีใดๆนะคะ เพราะว่าเขาก็เสียภาษีนำเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นฝรั่งจริงก็ได้ แต่ว่าก็น้อยมากๆเลยนะคะ ที่ฝรั่งจริงจะส่งของจะส่งกระเป๋าหรือว่าพัสดุจากเมืองไทยมาให้เรา โดยที่เขาไม่นำติดตัวมา อันนี้ก็อาจจะยังเชื่อถือไม่ได้นะคะ ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ การที่ใครจะส่งกระเป๋าเดินทางมาให้เรานะคะ เราก็ต้องคิดค่ะ ต้องอยู่ที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คุยกับฝรั่งแบบไหน นี่รู้จักนิสัยใจคอของเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ มี่เองก็ตอบได้ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะว่าพี่ๆเพื่อนๆคุยกับฝรั่งประเภทอ่าประมาณไหนนะคะ เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันนะคะ มี่ก็เองก็บอกได้แค่นี้ค่ะ ในลักษณะแบบที่มี่ศึกษามานะคะ
ก็
พี่ๆเพื่อนๆก็ไป คิดเอาเองนะคะว่าฝรั่งที่เราคุยด้วยหนุ่มต่างชาติที่เราคุยด้วยนะ จะเข้าเกณฑ์แบบไหนที่มี่ เอ่ยมาหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเหตุผลที่เขาจะส่งกระเป๋าเดินทางมาให้เราก่อน มันเข้าข่ายเหตุผลสามข้อไหนนะคะ ก็ไม่ได้ฟันธงว่าหนุ่มๆที่คุยด้วยจะเป็นสแกมเมอร์ทั้งหมดนะคะ จริงๆเขาอาจจะเป็นฝรั่งจริงๆก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะคะเพื่อนๆอยู่ที่การวิเคราะห์แล้วก็การพิจารณาของ อ่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะว่า คิดเห็นยังไงนะคะ มีคือคือต้องใช้เซนส์ด้วยนะคะ จริงๆแล้วมีก็บอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะปามีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย